คือคุณผู้ชมรู้ใช่ไหมว่าหลังจากที่ครอบครัวแม่ลูกใช่ไหม
อืมค่ะ
ที่เสียชีวิตเนี่ยคุณผู้ชมครับแล้วก็ทั้งหมดเลยกรณีจิรัธนัน
จิรันธนิน
จิรันธนิน
ค่ะ
ด้วยความเคารพผมก็เรียกอะไรนะน้องอันนี้ไม่ได้บูลลี่นะคือทอมก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอกแต่เขาก็เป็นทอมบอยอะถูกไหมฮะ แล้วก็ขายส้มโอจิรันธนินอย่างที่บอกเจ้าตัวไม่ยอมเปิดหน้าแล้วไปกราบขอขมาคุณผู้ชมฮะวันนี้ที่พีคที่สุดคือป่ะล่าสุดเพจกูอีแฉบวกหมดไม่สนใครลงแชทข้อความแล้วแชทตัวนี้เขากำลังสงสัยว่าใครบางคนกำลังขู่จะดำเนินคดีสำหรับ
อืม
คนที่โพสต์เรื่องของจิรันธนิน
อืม
ขอเปิดแชทของเพจกูอีแฉหน่อยเพจกูอีแฉเนี่ยเขาส่งเขาเรียกอะไรนะมีการโพสต์ข้อความเอาไว้ โดยเขาบอกเลยว่าไงคะทอมขับรถชนคนตายแถมยังไล่มุดแชทข่มขู่คนที่เห็นต่างมึงอีกเหรอ แล้วก็ภาพนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงคือภาพนี้ต้องบอกก่อนว่าน้องจิรันอะไรนะ
จิรันธนิน
จิรันธนินน้องทอมคนนี้คุณผู้ชมฮะแกขายส้มโอแล้วปรากฏว่าน่าจะเป็น Facebook ของกลุ่มน้องทอมหรือไม่เพราะว่า Facebook ขายส้มโอเนี้ยเหมือนกับไปขู่คนที่ไปคอมเมนต์ข่าวในทำนองว่าจะเอากฎหมายเข้าไปจัดการจะไปฟ้อง
อืม ค่ะ
เพจกูอีแฉเขาบอกเฮ้ยชนคนตาย3คนนี่ยังขู่คนอื่นที่แสดงความเห็นอีกเหรอล่าสุดเราก็เลยโทรศัพท์ไปหาคนที่บอกว่าสงสัยน่าจะโดนร้านส้มโอของทอมเนี่ยข่มขู่
ค่ะ อืม
สงสัยนะแต่ยังไม่ได้ปักปำนะว่าทอมข่มขู่นะล่าสุดผู้เสียหายเขาเล่าให้เราฟังทางโทรศัพท์
ค่ะ เขาเล่าบอกว่าคือตอนนั้นเนี่ยเขาได้มีการไปเห็นโพสต์ในโซเชียลซึ่งเป็นโพสต์ของทางด้านแฟนของจิรันธนินที่ขายส้มโอเนี่ยเขาก็เลยไปคอมเมนต์ประมาณว่าจะสำนึกกี่โมงจะรู้สึกกี่โมงมีความรู้สึกอยากขอโทษบ้างไหมแต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นเช้าวันรุ่งขึ้นเพจเนี้ยก็ทักมาหาเขาบอกว่าให้รอรับหมายศาลเขาก็เลยบอกว่า
เอาแค่ถามว่าจะสำนึกกี่โมงทำไมอ่ะแล้วไปขู่อะไรเขาอีก
ก็ไปขู่ว่ารอรับหมายศาลได้เลยเพราะเห็นว่าเนี่ยค่ะทางด้านที่เขาบอกเนี่ยด้านซ้ายมือก็คือฝั่งคนขู่เนี่ยนะคะ
รอรับหมายศาลได้เลยนะคะ
รอรับหมายศาลได้เลย
แล้วปรากฏว่าทางคู่กรณีบอกเอามาเถอะครับเอามาเถอะตามบาย
ตามสบายไม่มีตังค์หรอกจะฟ้องก็ฟ้องไป
นี่ฮะ ที่หันชะเง้อชะเง้อไม่อะไรนะจอมอนิเตอร์ผมอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวจะหาว่าไม่ยอมมองหน้าคนดู
ค่ะ
บังเอิญว่าจอมอนิเตอร์ข้างหน้ามองไม่เห็นด้วยสายตาสั้นเนี่ยนะฮะก็เลยต้องมองจอใหญ่เนี่ยนะฮะอันนี้ก็เลยเป็นแชท
อืม อืม
ที่เพจกูอีแฉเข้ามาลง
ค่ะ
สรุปแล้วก็คือเป็นเพจส้มโอของทอมสามศพหรือเปล่า
ค่ะ
นี่ฮะที่ไปขู่เขาแต่ต้องฟังก่อนนะไม่แน่ก็ได้อาจจะเป็นพวกอวตารหรือเปล่า
อืม อืม
ทอมสามศพเรียกแบบนี้ก็แล้วกันทอมสามศพขายส้มโออาจจะไม่ได้ขู่มั้งแต่มันมีอวตารมาสวมรอยเป็นทอมส้มโอหรือเปล่าเนี่ยนะฮะแต่ลองฟังผู้เสียหายเขาบอกก็เขาใช้ชื่อเพจของทอมสามศพเอามาขู่แบบนี้ฟังเสียงทางโทรศัพท์ฮะคนที่โดนขู่ฮะ
ค่ะ อืม อืม
ดูจากข่าวช่อง8นี่แหละครับ แล้วก็เห็นพฤติกรรมเขาที่เขาไม่สำนึกอะไรเงี้ย ก็เลย ตามรถทัวร์ไปด้วย
อืม
แล้วก็ไป เม้นใน เป็นที่ขายของเขาครับเพจส้มโออะไรสักอย่าง
อืม
แล้วผมก็ประมาณเม้นไปว่าสำนึกกี่โมง หรือว่าคงไม่มีความสำนึกทั้งครอบครัวอะไรประมาณนี้เมื่อเช้านี้ประมาณ7 โมง เขาก็ทักแชทส่วนตัวมาเลยว่ารอรับหมายศาลนะประมาณนี้ครับสลดนะครับสลดใจขนาดไม่เขาไม่ใช่คนในครอบครัวเราแต่ก็เห็นแล้วมันก็สะเทือนใจครับและยิ่งเห็นช่วงที่เขาไปขอขมาอะไรเงี้ยครับเขาเหมือนไม่จริงใจครับ
อืม
ก็เลยทนไม่ไหวครับ ก็เลยตามรถทัวร์ไปเขาด้วยก็ตอบกลับครับ ตอบกลับประมาณว่าอะไรก็ว่าอยากให้มีสติแล้วก็ไปรับผิดชอบชดใช้อะไรเขาเงี้ยครับ
อืม อืม
ผมครับนี่ผู้เสียหายท่านนี้ก็ดูจากข่าวช่อง8เนี่ยแหละแล้วเข้าไปคอมเมนต์แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าคอมเมนต์ถ้าคอมเมนต์ตามนี้นะไม่ได้หยาบคายก็ไม่ผิดอะไรจะสำนึกกี่โมงและถ้าสมมติเขาฟ้องก็ให้เขาฟ้องถ้าพี่ไม่ผิดพี่ฟ้องกลับอีกครับคุณผู้ชมฮะแล้วไปเก็บเงินกับทอมส้มโอถ้าทอมส้มโอทำจริงผมจำชื่อไม่ได้ผมเรียกทอมส้มโอของผมแล้วกันเนี่ยนะจิรันธนินใช่ไหม
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ จิรันธนิน
คนที่ไม่ยอมเปิดหน้าเพราะฉะนั้นอยากฟ้องเขาก็ท้าให้ฟ้องแต่อย่าลืมนะก็ฟ้องกลับได้นะถ้าเขาชนะขึ้นมาทอมส้มโอก็ต้องจ่ายเงินเหมือนกันนะเวลาขึ้นศาลล่าสุดทอมส้มโอต้องดูฮะวันนี้ครอบครัวของ3ศพคุณผู้ชมครับปรากฏว่าคุณพ่อเขาไปเคาะโลงเป็นภาพบีบหัวใจอีกแล้วแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เที่ยวได้ไฮอะครับ
ขนาดชาวบ้านก็ถามจะสำนึกกี่โมงจะไปฟ้องเขาคุณพ่อทำอะไรเม
คุณพ่อไปเคาะโลงบอกลูกค่ะว่าเอารองเท้าไปให้เพราะเหมือนกับว่ามีคนมาเล่าให้คุณพ่อฟังว่าลูกไปเข้าฝันว่าไม่มีรองเท้าเลยให้พ่อน่ะเอารองเท้ามาให้หน่อยเนี่ยค่ะคุณพ่อก็เลยไปเคาะโลงบอก
ใจไม่มีแต่ยิงเห็นนะดูมาเลยพอ รองเท้าห้องผม
เที่ยวได้ไฮอะครับพี่
รองเท้าครับเขาไปเข้าฟัน ฝ่ายคู่กรณีว่าเขาไม่มีรองเท้านะครับรองเท้ามันหลุดที่เกิดเหตุนะครับ
ครับ
ครับเขาก็เลยซื้อรองเท้ามาให้นะครับรองเท้าไม่มาให้ครับ กำลังใจไม่มีเลยยิงเห็นนะดูมาเลยพอก็จะเป็นทุกข์มา ไม่เคยบายใจพอไม่เคยนอนหลับเลยนะหนูนะ ปกติหลูก่อนจะนอนพอก็ต้องกอดหลูต้องอ้อมหลูทุกคืนถึงทีนี้พอจะอ้อมใคร ทุกวันจะคุยกับใครเจ้ากำลังใจที่ไหนเราที่ไหนทำงาน ไม่มีแรงปกติพอกลับจะทำงานพอต้องอ้อมหลูแล้วก็ก่อนนอนต้องกอดกันวันหยุดก็ต้องกอดกันทุกวัน ตอนนี้พอจะกอดใครอะลูก
ตรงครับอันนี้สะเทือนใจจริง
อืม
แล้วพ่อจะกอดใครคือมุมนึงเนี่ยเห็นบอกว่าสำหรับพยานนะครับไม่ต้องถอนตัวเพราะวันนี้ถ้าล่าสุดเนี่ยเพจกุยแฉบอกทอมส้มโอนะแต่ผมเชื่อว่าทอมส้มโอคงไม่ได้ทำหรอกนะฮะแต่ถ้าทำส้มโอเที่ยวขู่คนเนี่ยเห็นบอกกันจอมพลังเขาจะเข้ามาช่วยดูด้วย และพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยเขาก็จะดูแลด้วยเรื่องทนายความโอ้ยตายแล้ว โอ้ยตายแล้วต่อไปพ่อต้องอยู่ตัวคนเดียวอ่ะเอาฟังเสียงพ่อหน่อยฮะ
อืม
บอกว่าอย่าไม่ทิ้งกันเขามาบังคับให้เราไปให้รักจากกัน ไม่เคยเป็นอะไรเลี้ยงดูมาอย่างดี แม่ทั้งลูก ทิ้งเราไปหมดแล้ว ไม่ได้อยู่กับใคร
คุณผู้ชมครับคุณพ่อก็ขอให้คุณพ่อเข้มแข็งเพราะคุณพ่อยังเหลือคุณแม่ซึ่งท่านป่วยอยู่ด้วย
ค่ะ
แล้วเนี่ยแหละฮะน้องจิรันธนิน น้องจะเห็นไหมว่าหัวอกของพ่อที่สูญเสียทั้งภรรยากับลูกสองคนเจ็บปวดขนาดไหนน้องไม่ต้องเที่ยวไปขู่คนอื่นนะถ้าน้องไม่ได้ทำก็ไม่เป็นไรนะ แต่ถ้าไอ้เพจส้มโอเพจนั้นเนี่ยเที่ยวไปขู่คนอื่น
ค่ะ
น้องจะยิ่งอยู่ลำบากหลังจากนี้ล่าสุดเห็นบอกเอาศพลูกกับภรรยาไปเก็บใช่ไหมวันนี้บรรยากาศ
ใช่ค่ะก็ในช่วงบ่ายค่ะบ่ายโมงนะคะเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิชุมพรการกุศลสงเคราะห์ค่ะได้นำรถบรรทุก6ล้อขนาดใหญ่กับรถแอมบูเลนซ์นะคะมารับร่างของผู้เสียชีวิตทั้ง3แม่ลูกเพื่อไปเก็บไว้ที่ศาลา5ที่ตั้งของมูลนิธิชุมพรค่ะคือเป็นความตั้งใจของครอบครัวที่จะเก็บศพทั้ง3เอาไว้เพื่อรอให้ได้รับความเป็นธรรมตามเจตนารมณ์ของญาติผู้เสียชีวิตก่อนถึงจะเผาค่ะ
ครับ คุณผู้ชมครับวันนี้เราไปเจอคุณปู่ของน้องจิรันธนิน
ค่ะ
เราก็ไปสอบถามว่าเพราะตอนนี้เนี่ยเขาอยากให้น้องเนี่ยจิรันธนินซึ่งน้องจิรันธนินก็ไปขอโทษแล้วถูกไหมแต่อาจจะมีเรื่องคาใจก็คือน้องไม่ยอมเปิดหน้าเปิดตาแต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมตำรวจว่ายังไงก็คือคนนี้แหละก่อเหตุคุณผู้ชมฮะเพราะตำรวจเขามีหลักฐานจริงๆล่าสุดปู่จิรันธนินก็บอกว่าน้องทอมยังไม่กลับมาบ้าน
อืม อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นยังไงหายไปไหนน้องทอม
คุณปู่บอกว่าก็มีการโทรพูดคุยปรับทุกข์ปรับโศกกันอยู่บ้างซึ่งหลานสาวจิรันธนินตอนนี้ก็ยังรู้สึกเสียใจอยู่แล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะชี้แจงเห็นบอกว่าจะเข้าไปขอขมากับญาติผู้เสียชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องให้ความเป็นธรรมทอมจิรันธนินด้วยเปิดหน้าด้วยนะครั้งนี้หรือจะรอให้สื่อไม่อยู่ก่อนเนี่ยนะฮะไหนฟังเสียงคุณปู่เปิดใจกับเราหน่อยฮะ
ค่ะ
พี่แมวเขากลับมาไหมครับพี่แมวพี่เบียร์
ก็อยู่ฝั่งโน้น
อยู่ชุมพรเหรอ อ๋อ เขาโทรมามั่งไหมอ่ะ
ติดต่อกันมั่งกัน
อ๋อเขาเออ
ธรรมดาคนมีทุกข์เข้าใจปะ
ครับครับเขาว่าไงมั่งเขา
เขาพร้อมทุกอย่างนั่นแหละ
มีความ เออพร้อมนี่หมายความว่ายังไงครับ
ไม่พร้อมจะไปขอขมาใหม่แล้วอะไรไม่อะไรก็ไม่รู้แหละเรื่องของมันลุงไม่ได้ข่าวเท่าไหร่หรอก
ครับ อ๋อ หมายถึงว่าเขาจะไปขอขมาอีกรอบนึงเหรอ
จ้า
วันไหนอะครับ
ไม่รู้
อ๋อ
บอกไม่ได้
ครับ
มันข่าวไม่ชัดเจน
เออแต่ตอนนี้ก็คือทางพี่เบียร์แล้วก็พี่แมวเนี่ยอยู่ชุมพรแหละฮะ
คุณพ่อ
อ๋อไม่ได้กลับมาบ้านเหรอฮะ
ไม่ได้กลับมา
อ๋อ
มันต้องให้เสร็จเรื่องก่อนเลย
ครับอืม
ไม่คนบอกคนต้องสู้แล้วก็ทำผิดเข้าใจเปล่า
เออ ครับ
ไม่ใช่ว่าหลบหลีกไม่ได้ กฎหมายมันมี
อ๋อ
เอาละแค่นี้ละ
แล้วสวนที่นู้นล่ะสวนที่
คุณผู้ชมครับอันนี้คุณปู่นะฮะเพราะนั้นทอมยังไม่กลับมาบ้านเลยนะฮะก็เข้าใจว่าอาจจะไปอยู่กับแฟนสาวหรือเปล่าล่าสุดเราไปตามที่สวนส้มโอนะฮะเพราะอย่างที่บอกเราก็ต้องฟังความจริงจากปากทอมจิรันธนินด้วยที่เอาไปขู่ชาวบ้านอีกหรือเปล่าว่าจะไปดำเนินคดีกับชาวบ้านเพราะคุณทำให้3ชีวิตตายแล้วยังจะไปเก่งทำร้ายชาวบ้านอีกหรือไม่ปรากฏว่าแผงนี้เนี่ยต้องบอกกับแผงนี้ไม่ใช่แผงทอมเขานะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ปรากฏว่าเราไปเจอกับทางพี่จุรีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เห็นบอกพี่จุลีรู้จักกับทอม3ศพไหมพี่จุลีบอกรู้จักทำไมจะไม่รู้จักทอม3ศพเปิดหน้าจิรันธนินหน่อยตอนไปขอเข้ามาเปิดขึ้นมาคู่กันหน่อยนี่ฮะ
อืม
แล้ววันนี้พี่จุลีว่ายังไงบ้าง
คือทางด้านเพจส้มโอที่ขายเนี่ยเหมือนกับว่าเขาโพสต์ขายว่าเป็นไร่ของเขาแต่จริงๆเนี่ยพี่จุรีบอกว่าไม่ใช่คือทั้งจิรันธนินกับแฟนสาวเนี่ยมารับส้มโอที่สวนของพี่จุรีไปขายต่อเมื่อ2ปีที่แล้วรับไปทีก็เป็นพันลูกประมาณ150,000ค่ะก็เป็นคู่ค้าที่ดีมาโดยตลอดจ่ายเงินตรงทุกครั้งแล้วเห็นว่าแฟนสาวของจิรันธนินภารดาป่วยเป็นมะเร็งโพรงจมูกนะคะ
อ๋อ ไปขายต่อ ฮะเหรอ
เห็นบอกอย่างนั้นเห็นบอกอย่างนั้นค่ะแล้วตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าปิดกิจการขายส้มโอออนไลน์ไปแล้วหรือเปล่าเพราะว่าอยู่ดีๆก็ไม่มารับซื้อของที่ไร่ของพี่จุรีอีกเลยค่ะ
โอ้ตายแล้ว
ร่างกายของน้องเบียร์คือไม่ค่อยแข็งแรง
น้องเบียร์
ค่ะ
อ่า
เขาบอกเขาเป็นมะเร็งที่โพรงจมูกไปรักษาอยู่ประจำแล้วก็โทรมาหาเวลาสั่งของนะเขาจะเล่าว่าตอนนี้หนูอยู่กรุงเทพไปรักษาตัวอะไรแบบเนี้ยเราก็คุยกันตามภาษาคู่ค้ากัน
อื ม อืมอืมอืมแต่เหมือน
แค่นั้น
ที่เขาโฆษณาในเพจอะไรอย่างเงี้ยฮะเหมือนเสมือนว่าเขา มีสวนเป็นของตัวเองมีรั้วของตัวเองเลยอันเนี้ยคือมันเป็นเรื่องปกติของการเปิดเพจ
อืมใช่ใช่ ใช่
ซื้อขายส้มโอไหมครับ
ค่ะ ใช่มันเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเขาจะมาถ่ายรูปในสวนมาถ่ายที่หน้าโรงรูปภาพ
เพราะฉะนั้นร้านนี้อุดหนุนได้คือร้านนี้คือร้านดีคุณผู้ชมฮะแล้วก็บอกจริงว่าน้องจิรันธนิน
ค่ะ อืม
เคยมาติดต่อขอซื้อนี่เพิ่งทราบนะว่าแฟนจิรันธนินเป็นมะเร็งโพรงจมูก
มะเร็งโพรงจมูกค่ะ
โอ้ตายแล้ว แต่ขณะเดียวกันไม่รู้ทุกวันนี้จิรันธนินทอม3ศพยังจะขายส้มโอต่อไปได้ไหม